เดี๋ยวเราไปห้องเก็บร่างกัน ข้าจะเตรียมของไปทำพิธี เอ็งก็แค่ช่วยแค่ดูต้นทาง คำพูดของพี่ปอดูจะง่ายดายไปหมด แค่ให้ผมดูต้นทางให้ ระหว่างที่พี่ปอกำลังทำพิธี ผมก็เลยตอบตกลงไป และพี่ปอก็จ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง ซึ่งคงจะรู้ๆกันอยู่ ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ปกติอะไรเลย แต่ยังไงก็อย่ามาถามหาว่าที่ไหน หรือโรงพยาบาลไหนกันเลยนะครับ เจ้าหน้าที่คนนั้นยอมให้ผมกับพี่ปอเข้าไปเจอกับร่างของหญิงตายท้องกลมคนนั้น บอกตรงๆเลยว่าเธอสวยจริงๆครับ ผมได้แต่คิดในใจว่าสงสารสามีของเธอที่ต้องมาสูญเสียเมียที่สวยและลูกไปแบบนี้ ตอนที่ได้เห็นผู้ชายคนนั้นร้องไห้เหมือนจะขาดใจ ก็ทำเอาผมหดหู่ไปเหมือนกัน ระหว่างที่รอพี่ปอทำพิธี ผมก็รู้สึกสำนึกผิดขึ้นมาบ้าง เลยตัดสินใจเดินเข้าไปดูในตอนที่พี่ปอกำลังทำพิธีด้วย